สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมาเงียบเข้ามาแล้วมาพร้อมกับความคิดน้องคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ รับคลิปนี้ไม่ใช่พ่อเฮ็ดหยังพี่น้องว่าสงกาสงสัยกันป้าตะกะแตน
ทอดสิ้นหลอดโอ้ปิ้งสิ้น ปิ้งสิ้นหลอด
มันเป็นตะกะแตนตัว
บ่ปิ้งสิ้นหลอด
โอ้เอาเอากี่กี่กี่
เอาเว้าไปตั้งที่ตัวเด่น
ว่าเป็นตะกะแตน
ท้องเข่านี่ว่าสิว่า
บ่เป็นตะกะแตนบ่แม่นบักพริกแห้ง
ปิ้ง กี้คือแข่งคือสมัยเก่าแม่เนาะบ่เสื้อืกี้เขาเจ้าบ่กลัวเด้ออันนี้ป่นสิแก้วสิก้อยสิหยังนี่ก็คือเจียว
อ ม อืมคลิปนี้เมนูนี่สิพาพี่น้องครับเบิ่งอาหารพิสดาร อาหารบ่เป็นเก้า ฮู้จักบ่อาหารบ่เป็นเก้าอาหารหยัง <laughs> อาหารยอดแย่แย่ที่สุดเลย อาหารบ่เป็นเก้านี่ครับเอ้ยบ่เป็นเห็ดปวกนี่ป้าดเห็ดปวก
ว่าปิ้งเห็ดปวก
แม่เย้าได้เห็ดปวกมากะตาหนึงพี่น้อง
แล้วบ่เตรียมเตีย
บ่ดอกเดียว
สามบ่เด้อนี่สามดอกฮะ
<laughs> สามดอก เอากีกีกีนะครับ
เพราะว่า
ตำปอก
พี่น้องเฮาไปเก็บมาได้ผู้ละกะตาจะว่าไปเก็บใส่ผาสามยอด
เก็บใส่ ป้าดอยู่ทางไหนผาสามยอดนี่
ก็อยู่ทั้งผาสามยอดพุ่นแล้ว
อย่าบอกว่าอยู่ข้างผาสองยอดล่ะข้างผาสี่ยอด
<laughs> จังหวัดเลยพุ่นน่ะ
มันอยู่ทางไหนนี่มันอยู่ทางไหน
ผาสามยอดเอ้ยนี่ไปเลย
เห็ดออกกันบ่
แม่น
จังหวัดเฮาบ่
จะขึ้นขึ้นจังหวัดเฮาติ
จังจังหวัดเฮานี่ล่ะผาสามยอด
ติ
อ๋อ
แม่นบ่
อืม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 
ผาสามยอดขึ้นจังหวัดใด
จัก
อำเภอศรีบุญเรืองผาสามยอดน่ะ
ติ
อื
เอาเข้าบ้านมันขึ้นวังวังสะพุงแล้วว่าท่านขึ้นวังสะพุงติ
ม อ๋อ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 
อืม
โอ้ยจามแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ขิวกุ๊บเลยบาดนี้
เก่ามากก็ได้ซื้ออีพรก็เก่าอยู่
นั่นเห็นบ่ได้มาแล้วแม่พ่อแม่เย่าเราได้อะไร
บ่นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่
กี่ข้าวเดียว
อีข้าวยาวหอมหอม
บ่หอมแล้วมันบ่หอมแล้ว
ไอ้เย็นเย็นเฮ็ดน่ากินซุพี่น้องเขากิน
เนี่ยอาหารบ่เป็นเก้า
น้ำมื้อเช้า
อาหารบ่เป็นเก้า บอกพี่น้องว่าอาหารบ่เป็นเก้า
อาหารเป็ดไม่กันกิน
นี่ครับพี่น้อง ไม่ใช่พ่ออูดหมูแล้วพี่น้อง สุกแล้ว สุกได้ที่แล้ว อืมอืมอืมให้แม่น้ำพ่อผู้จัดการนะครับ อาหาร คลิปนี้ ป๊าดอันนี้ก็แม่นคือกันพี่น้อง
โคกค่ากันกับสาก
โอ้ยเนาะ นี่ เขาตำเครื่องอยู่ ตัวนี้สิพัดพี่น้องตัวนี้สิพัดนะครับตัวนี้สิพัดนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องครับไปเบิ่งนะครับ ว่าเป็นแนวใดนะครับ ตำได้เร็วแม่ก็ได้กินง่ายนะครับแม่ยายพ่อเฮ็ดนี่นี่พี่น้อง
เดี๋ยวก็ยายน้อยอยู่
อ่ะ อาหารบ่เป็นเก้า อาหารบ่เป็นเก้า
เก็บเมนูเก็บกู
อาหารข่อยกินกับหยังวะ
อันนี้มะม่วง อันนี้หอม
นั่นเด็กอีเห็ดให้อยู่หั่น
ตกลงสิสิลาบผักหอมหรือเป็นลาบอาหารยอดแย่นี่
เออยายใส่ไว้ไว้จะเครื่องแนวสั่นแล้ว
เบิด
พอแล้ว
แล้วว่ามันมันทั้งทั้ง
ใส่เบิด หวา
แล้วว่ามันนั่นนี่ทั้งใต้มันนั่น
หวา หอมแดง
บ้าน
เพิ่นนี่ถือกันกับหอมแดงขนาดได้พี่น้องนี่ครับอาหารตัวนี้
ก้อยหนูบ้านหนูได้บ่นี่
นี่ครับ
ได
ตัวนั้นก้อยหนู้แท้ได้ตัวนั้นก้อยหนูได้ตัวนั้น
นั่นก้อยหนูแท้แน่นอนเลยนะ
นั่นแล้วกิน
ก้อยหนู
อันที่ก้อยหนูแล้วนี่
หนู ข่อยจะกินหนู
อืม นะครับ อันนี้อาหารยอดแย่
ป้าดบักนี่เอาลงมาหมดเงาแล้วสิสัว
อยากกินอยากกินผัดมาม่า
อันนั้นแม่นบักทุเรียนโคก
โอ้ยนอนตากแดด
บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง
เอาไปเครื่องนึงเลยเด้อเนาะ
เอาไปเครื่องนึงน่ะเอาไปให้อันน้องบุญยั่ง พี่น้องเฮาสงสัยน้องบุญยั่งแม่นผู้ใดหมูหมูตังหอก
อันเมื่อวานนี่ตั้งว่าว่า
หมู
ตั้งว่าว่าเอาไปอีหยังมันกินเบิดไปนอนสั่นหานเว้ย
เออ
ตื่นเช้าก็มาไปเบิ่งเดี๋ยวจะในกล่องไอ้เล่สั่น
เพิ่นสิกินมื้อนี้เด้ก้อยหมูน่ะเพิ่นสิกินมื้อนี้
กินนี้จากลูก
ให้ว่องให้ว่อง ตาโตกำนักกำ นะนำเข้าไป
ก้อยหมูน่ะสิกินมื้อนี้เห็ดก็พอเห็ด
อืม
ปิ้งเห็ดไว้ให้แล้วหั่น
ข้าวคั่วใส่ไปอีแม่เฒ่า
โอ้ก็ท่านได้ใส่ละตำให้มันซุนอยู่
ติตำนวลใส่กันไปเลย
อันเห็ดเห็ดครบอยู่หั่นท่านได้บ่ได้กี้ใส่กัน
อืม
กี่ได้บ่
นะพี่น้องครับกินข้าวนำกันนะครับคลิปนี้
จักแล้ว เอาไปลองเบิ่งแผง
นะคลิปไหนพาพี่น้องครับไป ตะลุยยุทธภพเพิ่นมาขายหยังเนาะบัดนี้ โอ้อันนั้นทุเรียนของแท้เพิ่นตอนนั้น
เพิ่นมาขายหยัง
อ๋อ
อย่าไปถามหากันมันจะมาขายให้คน
ไปถามมาเพิ่นมันจะมาขายเพิ่นว่ามาว่ายายยายเพิ่นมาขายลอตเตอรี่มาเอาที่ม่วนเมื่อวานเจ้า บ่แล้วตอนนั้น
แซ่บขนาดได้พี่น้องนี่ครับนี่นะถือกันครับกับอันนี้นี่หอมแดง หอมแดงม่วง นี่ครับ โอ้สิโคกลงเลยพี่น้องเลย
บักจ้อย
<laughs> สิโคกลงเลย
มึงกินข้าวเป็นบ่ทุกมื้อ
กินไปกินมาคือเค็ม
สิโคกลงเลย
นี่อย่าทาน้ำแดงกินมันค่อยบกพร่องไว้
ฮะ
อืม
จะกินไปกินมาคือเค็มบ่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเห็ดเข้มมันก็เข้มหั่นล่ะ สากนี่มันเบาจ้ะ
ฮะ
สากนี่มันเบาตัวนี้
แม่นบ่
นั่นตัวนั้นจังนั้นน่ะ เอาไปใช่เอาด้วยนั่นมาให้ก่อยนะ
โอ้เป็นน้ำสาก
สากตัวนี้มันจังหนา
ถามคือหลายหน่วยอยู่สูงขนาดกัน
เอาไปเนี่ย
ข้าวกลางแข็ง
แต่ที่มันจังกินนักกันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะกินอยู่นี่เอา
เอาเพิ่น
ข้าวน้ำแข็งมาจ่ายแม่สัวกันเนี่ย
ไอ้ค่าน้ำแข็งเพิ่นแม่
เอาได้ครับ
เอาเอาบัวข้างบัวให้นี่ป้าจิตัว
เพิ่น เพิ่นมาจ่ายเพิ่นโอ้เพิ่นมาเอาค่าน้ำแข็งแล้วโอเค อืม มันเป็นน้ำสากดิ
ก็ถ่ายกินความกันน้องความเนี่ย
โอ้นุ่มดีนะพี่น้องนุ่มดีนุ่มดี
ให้ยายกินน้ำ ไอ้เนี่ย
นุ่มดี โอ้ ตัวนี้เป็นหยังนี่พ่อตัวนี้สิผัด
ผัดเผ็ดหนู
<laughs> อันนี้สิผัดพี่น้อง สุดยอดเลยนะครับสองเมนู
คอยจะคอยจะ
ย่าง
อาหาร
ยำ
กินตั้งแต่เพียเจ้าเราก็ได้เป็น
แล้วก็ซับผัด
โอ้นี่ผัดนะพี่น้องผัดผัดก็แซ่บคือกันนะครับ
ปัญญาอ่อนคือเจ้า เดี๋ยวก่อนน่ะ
ผัดก็แซ่บ อื
กูได้เป็นปัญญาอ่อนน้ำหลานน้ำลูกสายสายไปไหนแล้ว
ม
มันก็เอาแต่
ตำเคียงบักหลายว่าสิใส่เบิดอะเกรงใจผู้กินนำ
เอาปัญญาอ่อนไว้แต่เขาอยู่แม่
<laughs> แซ่บท้อง เอาหันมาหาแม่ยายพ่อพี่บัด โอ้โหแลกกันพี่น้องบาดนี้
อะไรที่เราก็ว่าเด็ดเห็ดทานกับ
มะม่วงใส่ลงไป
เกียขี้ดินออกตัดขาออกใส่กระตา
มันหลาย
ง่วงกับเพื่อนเลยว่าข้างบนง่วงเพื่อนเบิ่งแดงจึ้งเครื่องกับจะทิม
เติมหลายอยู่ เนี่ยนวลด้วยกันอีกเลย
หน่วยใส่น้ำเลย
อุ้ยจะมันจะหลายหายเอาสุดมาถอด
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
นวลพร้อมกันเลย
เฮ็ดเพิงนุ่มๆกัน
นวลด้วยกันไปเลยให้มันเข้ากันไปเลย
แม่น
เฮ็ดเพิงอันที่เป็นดอกแดงๆอันนั้นเฮ็ดเพิง
อืม
ข้าวคั่ว
นุ่มๆก็ปลูกปรี
เอาซะหนึ่งโซกันเรื่องเห็ด
ทีม
อันได้เว้าเรื่องเห็ดนี่
คักขนาดเลยบ่
เอ
บ่กินข้าวก็ได้คันได้เว้าเรื่องเห็ดนี่
อ เว้าเรื่องเห็ดน่ะ
มันก็ไปเฮ็ดเวียก
เออ โอ้ยเนาะไผก็เว้าได้ตัวมันก็เฮ็ดเวียกพุ่นนี่
ว่าว่าผู้ลางคนบ่ไปเก็บเรื่องเห็ดน่ะว่ามันหายากเพราะคนหลายก็
เจ้ เจ้
ว่า
ข่อยนี่
อืม
ควรจะมาหาเราก็ขอย้ายไก่แล้วไปเสีย
หลาย หลายบ่หลายก็
อืม
แล้วขึ้นมากินข้าว
สร้างขอตั้งแต่ได้เก็บเห็ดน่ะได้บ่ได้ก็ไปนะ
อืม
บ้านจะขึ้นมาอย่างลูก
พอหลังจากแม่ไปอยู่บ้าน
เนี่ย
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวตำเดี๋ยวปรุงแล้วก็จะปรุงนี่ครับพี่น้อง
บ่เงาแม่นั่นเดียว มันจะกินก่อนพอดีพามัน
เพิ่นสิ
ยองต่อ
เพื่อนด้วยจ้า
อืมโอ้โคกแตกกันเนาะฟังเสียงโปงเลงโปงเลงโปงเลง
ปรุงแล้วเด้บัดนี้
ฮะ
เนี่ยนี่ก็ง่วง
เริ่มปรุงแล้วเด้บัดนี้
อืม ตั้งอกตั้งใจโอ้บ่มันหน่อยได้นี่ โทษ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 
เอาไปใส่เบิดบ่น่ะ
ไม่อย่างฟ้าไม่อย่าง
คนใส่กันไว้จ้ะ
แม่นตำด้วยกันนวลด้วยกันไปเลย
เอาไปไข่ออกจากก่อน ถ้าเราไปไข่ออกจากก่อน
โอ้ย
ไปเข้าไปไกล
เนี่ย
เอาเอาเอา หลายอย่าให้กันละกันว่าไทย
อุ้ ยสุดยอดเลย <laughs> เนี่ยอันนี้ ของแท้เลยบาทนี่
ป่า
มาแล้วหนึ่งเมนูผัดตัวนี้ผัด
ใส่
ตัวนี้ผัดนะครับพี่น้อง
ลูกใส่
ตัวนี้ผัดตัวนี้ผัด
ลูกใส่ยายก็เห็นอยู่หมองไหนฟัง
นะครับ อ่ะเครื่องปรุงเดินตามลงไปแซ่บบ่
บอน
หวาน <laughs>
แต่กูเห็นไหมมั้ง
บ่เผ็ดจักหน่อยเลยเผ็ดแต่เนี่ย
กับข้าวสวยร้อนๆคักมันอย่างไรพี่น้องนี่
แดกห้าอย่างหรอวะสั่ง
นี่ครับ เอาตัวนี้กับตัวนี้กับข้าวเหนียว
มาเนี่ย
ตัวนี้กับข้าวเหนียวนี่ครับปรุงลงไปเลย
อันนี้ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้
ปลาร้าปลาร้าปลาร้า
ปลาร้านะครับอ่า
ตามเนี่ยก็ไม่ได้กินยังก็ได้
นะครับ หอมไป
หอมระบาดเนี่ย
โอ้ย
อืม
อืม
เหี่ยวหมองอื่นอย่ามาเหี่ยวหมอง
หอม
เนี่ยเนี่ย
ทางนี้
จับมันซะ
อุ้ย
สิบบาทค่ะ
ชิมมึง
สวัสดีค่ะตัวนั้นน่ะ
ชิมแล้วเด้นี่
ชิมหน่อยมั้ย
อืม
เอายาวต่อ
โอ้ย น้ำปลาผงชูรส
แม่
เอายังไง
เหยาะลงไป
แซ่บเห็ดโอ้เห็ด
เก็บมันได้หลายๆ
แค่เฮ็ด
ว้าเพิ่นว่าเห็ดปวกออกเพิ่นว่าเห็ดปวกออกออกไปแล้วดอกนึง <laughs> เดี๋ยวมันจะค่อยออกมือละดอกละดอก
ออกว่าสันมันได้เป็นตา
อืม
ระวังก็ได้เป็นตาคือกันไปเก็บตา
ตาละดอก
ตาหนึ่งมีดอกหนึ่ง
มา
ไปเก็บตาว่าตัวเจ้าก่อนว่าพวกเจ้าพลาดแล้วสั่น
เออ
พลาดอีหยังยายๆเราได้เห็ดตาหนึ่งเห็ดปวก
เออ
ตาหนึ่งมีดอกหนึ่ง
มาตัวมีพ่อก็มีเงินหน่อย <laughs> เอาซิมอีกแล้ว
ให้เจ้าซิม
<laughs> โอ้ อืมเดี๋ยวเด้อพี่น้องนะครับถอดเด้อพี่น้อง ป๊าดมึงสอนดูพี่น้อง
ผู้ระเบียนี่น้องซ้ำบัก
อื้อหือ
เฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง
ครับ
คักเลยนะครับพี่น้องคักเลยคักเลย ครับคักเลย
แซ่บแซ่บมันหอม
อืมหอมหอมหอมฮะ คลิปนี้พาพี่น้องเขากินอาหารบ่เป็นเก้าเป็นหยังเนาะอาหารบ่เป็นเก้าสุดยอดเลยอาหารบ่เป็นเก้าไม่ใช่พ่อบ่เป็นคนเฮ็ดบ่เป็นเก้าเด้ <laughs> อาหารบ่เป็นเก้า เบ้าเว้ย
ฟังเสียงโคกโคกรถ
อันนี้กับ สองเมนูหลักนี่เนี่ยเป็นไดบัด
นี่แน่
พอดีพอดีเลย
แจ๊แต่เรากินบ่นี่
ยายบ่เห็นอยู่ใส่กระซังยายบ่
เอา
เอา
เห็น
กลับมาวันนี้นะพ่อมา
หันเข้าไปหัน
หาพี่น้องเขากินข้าวน้ำกันวันนี้นะครับ ผักเตรียมพร้อมแล้วนะครับตักอีกไหม
หันได้อยู่
เนี่ยผักกินกับ คักก็เมืองนั้นอีกพี่น้องนะครับ แซ่บ
อยากดูคะ
ความแซ่บความนัวนะครับ
เออย้อนดูค่ะ
ขอบคุณความหักความแพงพี่น้องเข้าที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปนี้พาพี่น้องเขากินอาหารบ่เป็นเก้า
โอ้ยบ่ว่างที่สาก อุ่นอัว
คลิปหน้ากะสิอาหารเป็นเก้านะครับ คลิปนี้เอาไว้สักนิดคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ก้อยหนู